สวัสดีครับ เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะครับ ของเกม Detention บน iOS ครับ ซึ่งเรารับบทเป็นเรนะครับ ที่พยายามจะหนีออกจากโรงเรียนผีสิงที่มีภูตผีปีศาจเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่ม อี พี นี้ฝากแนะนำฝาก Subscribe YouTube ของลุงหนูด้วยนะครับ เรามาเริ่มเกมกันเลยครับ ครั้งที่แล้วเราได้คลื่นวิทยุใหม่ คลื่น หนึ่งร้อยสาม นะครับ ไปเราไปฟังคลื่นใหม่กันอืม ก็คล้ายๆห้องเดิม มีของอะไรไหมในห้องนี้ อะไรเนี่ย มันคืออะไร กระจกที่แตก เศษกระจกที่ปลิว ค้างอยู่บนอากาศ อยู่ในอากาศแล้วครับ เดี๋ยวนะ เปิดมาจะเจออะไรไหม หรือว่าต้องไล่ปิดทุกอัน อุ้ย อ้าว ทำไมเป็นเงาอย่างเงี้ย เงาอะไร อันนี้เงาเรา ถ้ามาปิดล่ะ แล้วยังไง ไม่ยอมเปิด ให้ตามเงาในความมืด แล้วคุณก็จะใกล้ที่จะได้รู้ความจริงเหรอ อ๋อ อย่างนั้นก็ต้องวิ่งตามเงาใช่ไหม เอามาทางนี้ เอามาทางนี้ แล้วมาทางไหนอ่ะ มาทางนี้ งั้นเปิดอันนี้ไว้ เอาใหม่ ถ้าอย่างนั้นเปิดอันนี้ไว้ไหม ไปไม่ได้ ถ้างั้นเราปิดอันนี้ ยังไงอ่ะ อ่ะ ปิดอันนี้ อันมาเปิดอันนี้ ให้ไปทางนี้ยังไง เปิดอันนี้ไว้ อันนี้ไม่มีเงา เปิดอันนี้ไว้ ไม่ได้ อืม ยากเหมือนกันนะครับ เจอปริศนา อ่า มาไล่ปิดให้หมดกัน อืม โอเค ได้ไหม ได้แล้ว อ่า โอ้ย กว่าจะได้ บนโต๊ะมีอะไร ใช้อะไรได้ไหม ไม่ได้ อะไร เหรียญ อืม อะไร ฮะ เสียงอะไร ใช้อะไรได้บ้างไหม ไม่ได้ ต้อง ไปหาทางไปเรื่อยๆ เฮ้ย ห้องนี้ไม่ไปแล้ว อืม
心内大悲悲，
น่าจะใช่ครับ เพราะเรามีเหรียญ ลองดูนะ นั่นไง เอาเหรียญใส่กระปุกน้องหมู ใส่ไปแล้ว นี่ไง ได้ของแล้ว ตั๋วโรงหนัง โอเค ไปเซฟก่อน ก่อนจะไปต่อ โอเค เราไปขึ้นร้อยสามนะครับ ตั๋วหนังจะใช้ได้ไหม โอ้ สวยแต่น่ากลัว สวยแต่น่ากลัว เข้าได้ไหม ต้องใช้ตั๋วหนังไหม ได้ไหม โอเคได้แล้ว เข้าได้แล้วสิ อ่า
我最想做的事情，就是直接冲到你家的门口，然后大声的
อืม
喊你的名字，让你下来，我会紧紧抱住你。
โอ้ ใครเนี่ย
我受够了你的谎言，每次看你在跟别的女人说话的样子，我都特别的嫉妒你。
ใครครับเนี่ย ฮ่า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  โอ้โอ ได้สร้อยกวางที่เป็นตัวกวาง
我有时候自己睡觉的时候会做梦，你是我梦见了什么吗？
แล้วยังไงต่อ เข้าไปอีกได้ไหม ไม่ได้แล้ว ปิดแล้ว เมื่อกี้ยังสวยๆอยู่เลยอ่ะ ตอนนี้กลายเป็นอย่างนี้แล้วเหรอโรงหนัง โอ้ย อะไรเนี่ย ยังมีมาให้ตกใจอีกเนาะ หมายค้น หมายค้นของอะไรอ่ะ อะไรอยู่ที่พื้น สมุดการบ้าน ครับก็สำหรับตอนนี้ อี พี นี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ลุงหนูเดาว่าไม่น่าเกิน สอง อี พี สอง ตอนก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับเกม Detention บน iOS ครับ ก็ติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงใน อี พี หน้าในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามมาจนจบคลิปนี้ครับ แล้วยังไงฝาก Subscribe ช่อง YouTube ของลุงหนูด้วยครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ